เย้ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเล่น Pokemon GO กันนะคะ ซึ่งเจนจะขอแนะนำการลง Raid Battle ก็คือการไปตีบอสนั่นเอง ก็เพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลานะคะ เราไปพบกับเพื่อนๆที่กำลังนั่งชิลกินกันอยู่นะคะ ไปค่ะ วันนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าเราจะมาลง Raid Battle กัน แต่ว่าวันนี้เราจะมีบทลงโทษด้วย
อ๋อ
ไม่ อันนี้เป็นการแข่งถ้าชนะคือชนะทั้งทีมแพ้ก็คือแพ้ทั้งทีม
มีเพื่อนร่วมชะตากรรม
สามัคคีคือพลัง
แต่ว่าก่อนที่เราจะไปตีบอสเนี่ยเราจะต้องใช้บัตรด้วย
บัตรอะไรอ่ะ
ก็คือบัตรตีบอสสีส้ม แล้วก็บัตรตีบอสสีเขียว แต่ว่านี่คือใช้ได้แค่ระยะใกล้แบบว่าที่เราไปยืนตรงเสานั้นเท่านั้น แต่ว่าถ้าเราอยากตีระยะไกลก็สามารถใช้บัตรตีบอสระยะไกลสีฟ้าได้
ไป
ตอนนี้มีเวลาไม่กี่
เข้าไป battle กันดีกว่า
เข้าก่อนเร็วๆทุกคนเวลามันจะมาแล้ว
นาที
เรียบร้อย
อุ้ยแค่ไม่กี่นาทีเองอะ
โอเคร้อย 6 ตัว6 ตัว
ทุกคน
7
7
6
6
5 ตื่นเต้น
5 4 3 2
4
1
ตีแล้ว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 
โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
10 ร้อยพันหมื่น 20,000
อุ้ยโกโก้ ไม่เห็นจะลดเลยอุ้ยตายแล้ว
โอ้ย ตายแล้วอ่ะหนูตาย2 ตัวแล้วตีบอส
ตอนนี้เรากำลังตีบอสกันอยู่นะคะแล้วตอนนี้ทุกคนก็ได้
กี่กะโหลกคะพี่เจนกี่กะโหลก
3 กะโหลกค่ะโอ้ my god ทำไม
โอ้ my god บอกเลยว่ายากมากๆ
ตัวที่ 3 ค่ะ
ตัวที่สามตัวที่สาม
โอ้
ตัวที่สี่
ตัวที่4แล้วเหมือนกันคุณพระคุณเจ้า
เฮ้ยเราทำได้เราทำได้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 
ตัวสุดท้ายแล้ว
ตาย
อุ้ยตายหมดเลย ตายหมดแล้วเหรอถามจริงเฮ้ย
ตายหมดแล้ว ตายหมดแล้วอ่ะ
เนี่ยตายแหละ ก็สรุปผลนะคะก็คือเรา แพ้ แต่เราชนะใจไง
ใครอ่ะ
ใจใครอ่ะ
ใจเราเลย
น้องสัญญา
สัญญา
ว่า
ว่า
จะหาตัวเก่งๆ
และแล้วเราก็มาพูดถึงบทลงโทษของเรากันดีกว่า ก็นั่นแหละคือเราต้องมาสุ่มกันว่าเราจะเลือกกล่องไหนซ้ายหรือขวา
มันอยู่ไกลจังเลยอ่ะ
งั้นเราหลับตาแล้วเราชี้ไหมใครชี้
เจน
หลับตา
กล่องไหนหนึ่งสองสาม
เนี่ย หนึ่งสองสาม ซ้ายขวาขวาเยอะกว่า
ขวาแม่เด็กซ้าย
โอเค
โอเคขวาขวา
พี่เจนเดินไปหยิบเลย
ได้ค่ะ
เฮ้ยพี่เจนระวังมันงับหัวนะ
เอ้ยงับหัวเลยเหรอ
เฮ้ย
อุ้ย เอาจานของหวานลงไปก่อนนะคะ1 2 3กินแรงมาก บทลงโทษก็คือต้องหม่ำทุเรียนนะคะคนละหนึ่งลูกคนละหนึ่งเม็ดไม่เอา
คำสองคำปะ โอ้โห
คนละหนึ่งเม็ดนะคะ
คนละหนึ่งเม็ดเยอะไปไหมอ่ะ
หนึ่งเม็ดเลยเหรอ
อ่ะ1 2 3
ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่
คือ texture มันอร่อยแต่กลิ่นมันแบบ
มันก็ไม่รู้สึกดีที่แพ้ นี่ได้ไหมอ่ะ
ก็นั่นแหละค่ะอยากจะให้ทุกคนนะคะได้มาลองเล่นกันเพราะว่าถือเป็นการสร้างสามัคคีสามัคคีคือพลัง 48 โปเกมอน
เอ้ย48 ตัวด้วยในการแข่งขัน
48ตัวด้วยใช่ค่ะยังไงก็มาเล่นกันเยอะนะคะมาโหลดโปเกมอนโกกันเยอะๆนะคะ
เย้
โหลดโปเกมอนโกมาเล่นด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นโปเกมอนโกกันค่ะ ซึ่งเราจะเล่นโหมด Battle นั่นเองค่ะ ก็คือการนำโปเกมอนที่เราจับได้นะคะ มาสู้กันว่าใครจะรอดและใครจะร่วงนะคะ ซึ่งเราจะแบ่งคู่แข่งนะคะ ดังนี้ก็คือจี้จะคู่กับมิวนิกนะคะ แล้วก็พี่เจนจะคู่กับวีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย ไป battle กับเพื่อนกันเลยค่ะ มาเร็วค่ะ เราก็จะมา battle กันเพื่อหาคนที่แพ้สุดยอด แน่นอนว่าเรา
ยอดแพ้
สุดยอด
มี บทลงโทษที่แต่ละคนเลือกกันมาอยู่แล้ว ก็คือทุกคน proud มากในการเลือกว่าเฮ้ยเราต้องชนะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็มาเริ่มที่หนูเองแล้วก็มิวนิกจางนะคะมิวนิกเราชื่อว่าอะไร
เราจะใช้วิธีการสแกนกับ 5G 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 นะคะ
อย่าเริ่มจากกดตรงกลางนะคะ แล้วก็กดปุ่ม battle หลังจากนั้นนะคะเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ
Battle
แล้วกดสแกนรหัส battle นะคะ นี่ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ตอนนี้เราก็มีทั้งหมด 3 ชีวิต เราก็ต้องเลือกตัวละครที่เราคิดว่าจะไปสู้กับเพื่อนได้นะคะ เริ่มการ battle
เริ่มเลยค่ะ
มา เฮ้ยเพื่อนๆต้องเชียร์ด้วยนะ
พูดเลยพูดเลยฮ่าฮ่าพูดฮ่าฮ่า
เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว
มาแล้ว
ตาแล้วนะคะตอนนี้
ระหว่าง มิวนิกจองกับ
เราจะเริ่มด้วย fast attack
จ
กัน
ริง
เฮ้ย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 
เอ้
แล้วตัวฉันหาย
ย
เฮ้ยบอกไปแล้วขอโทษนะมิวนิก
ไปไหนนี่
กันไว้ได้นะคะ
ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ
อุ้ยตัวเดียวกันด้วย
เอ้ย เอาแล้ว
โอ้ยตัวนี้ของจี้แข็งแกร่งเฮ้ย
ไปครับซาต่อยครับต่อยครับกันไว้เด็กรอดเหรอ้
เอ ยโอ้ยไปลูกสู้เขา
โอเค หนูแพ้ แม่
เฮ้ย
ตายแล้วทีเดียวก็ตายแล้วเนี่ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
จี้ชนะ ทุกคนอยากให้ดู replay มากเมื่อกี้แบบไม่มีเลือดแล้ว
เพราะว่า จี้ใช้อันโจมตีสุดท้ายมาแล้วหนูไม่มีโล่ป้องกันแล้วนะคะเย่ก็จี้นะคะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
ใช่ เฮ้ย เย้
เย้ เย้เลยเย้
มาค่ะคู่ต่อไปเราขอยกความกดดันให้พี่เจนและวีเลย
แพ้แน่เลย เฮ้ยฉันว่าฉันสวยอะ ตัวเนี้ยสวยอะ Oh my god
ตัวคลิปใหม่คลิปใหม่
เริ่มแล้วเหรอคะเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเหรอ
เร็วแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วไม่พูดไม่กล่าวกันเลยเหรอคะ
ไม่เก่าเก่าอะไรไม่เก่าแล้วไม่เก่า
เปลี่ยนตัวแล้วบอกด้วยนะตายอย่างเดียวเลยนะ
หุย
อะไรกันคะ
นี่
อะไรกันคะเนี่ย หุยมีอึดจังอะ
เฮ้ยกำลังจะตาย
ทำไมมีอึดจังอะ
ตายแน่เลยตายแน่เลยมีชนะแน่เลย
อยู่กันนานจังเลย คุณบอกว่า last shot มันเป็นไงครับ last shot มันเป็นไง
คือมันเหลือเลือดเท่ากันมากๆเลยแล้วแบบว่าเนี่ยเก็บโล่ไว้ว่าใช้อันสุดท้ายใช่ปะ
เฮ้ยแล้ว ใช้
ใช้แต่ว่าสู้เขาไม่ไหวเขาได้เยอะก้ว่าจิตใจเหรอ
โอ ตื่นเต้น
คู่นี้ถือว่าสูสีมาก
เฮ้ยเล่นกันนานเนาะทำไมตัวเราดูเปราะกันจัง
เกมพลิก
เราต้องไป up กันแล้วนะมิวนิก มาค่ะทุกคนเราจะมาหาที่หนึ่งโดยนะคะคนที่ชนะในรอบแรกคือจีเองแล้วก็รอบสองก็คือพี่เจน
อย่า
เราก็จะมาแข่งกัน เฮ้ยตัวใหญ่จังเลยอะ ไปครับกดครับ
เฮ้ย
ไม่ใช้โล่เหรอ
เอา
ไม่ใช่เฮ้ย
เฮ้ยจี้ชนะปะเนี่ยเฮ้ยดู
แพ้ไปดิ
จ
มันดีโคตร
ไป
ี
บัฟเลย
เออ เฮ้ยผมบอกเลยนะครับตัวสะกดจิตนะครับตัวสะกดจิตเฮ้ยตายดิตัวเนี้ย
จี้ค่ะ เฮ้ย มันเป็นดวงเว้ย
แย่แล้วแย่แล้ว
เฮ้ย
ไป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 
เฮ้ย
ชนะเฉยเลย ตาจะไหลหนูเจอเกมที่หนูเล่นชนะแล้ว
สุดยอด
เก่งมากจี
มาค่ะ
ค่ะ
เราจะมาหาผู้แพ้กันดีกว่า
เจ้าฉันน่ะสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น
เอ้ยไม่เป็นไรเพราะแพ้ไปแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเท่านั้นเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
ยูนิค
โอเคซึ้งเริ่ม
มาค่ะ
กลับมาแล้ว
โอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆ
No
เฮ้ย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 
no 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 no
ไม่เห็น
no โอ้โหทำไมมันแรงจังเลยตัวแค่นั้นเองอะ
ใส่เลยใส่เลยพี่เล็กมันอยู่
เฮ้ยแรงมากแรงมากแรงมากโอ้
มาเลยมาเลย ว้าว เอ้
สะกดยังไงครับสระเอพอพานไม่โท
ยตัวสะกดจิตมาแล้ ว
โอ้ my god ตายแล้วเนี่ย ไม่ได้แล้วแพ้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วฉันอยู่ไม่ได้แล้
โอ้
ว
ยเปลี่ยนตัวแล้ว
เย้ เร็วมากจากที่เราแข่งกันมาเนิ่นนานนะคะเราก็รู้ผู้แพ้แล้วนะคะ
สระเอพอพานไม่โท
เมื่อกี้พี่คะขอย้อนกลับไปดูตอนแรกที่บอกว่าสะกดอะไรนะ
สะกดไม่เป็นนะคะ
คำว่าแพ้ไม่เป็น
ล่าสุดสะกดไปแล้วนะคะ ค่ะนี่ก็คือบทลงโทษของเรานะคะน้ำมะนาวนะคะไม่ใช่แก้วเดียวแต่2แก้วค่ะทุกคน
มัว ไม่ใช่แก้วเดียว
2 อัน
ก็ถ้าทำไม่
ไม่มันมีข้อแม้อยู่เพื่อน
ใช่มีข้อแม้ไง
คือว่าถ้าวีกินแก้วแรกแล้ววีสามารถทำหน้าแบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่ามันไม่เปรี้ยวแล้วเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยวีก็ไม่ได้เปรี้ยวเราก็โอเคแก้วเดียวผ่านแต่ว่าถ้าทำสีหน้าออกมารู้เรื่อง2แก้ว
ชิล อ่ะ ได้ดิแล้วถ้าแก้วสองยังสีหน้าออกมา
นะครับ ก็
ก็แก้วสาม
มี เราปลูกสวนมะนาวไว้ข้างหลังนะคะ
โอ้ ต้องเอาเลยเหรอเฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
เอาเลย พูด กลุ่มเดียวเพื่อน
อย่าทำนะเปรี้ยวนะพี่อย่าทำนะเปรี้ยวนะ
โอ้ยหวานอ่ะ
อะไร
ผ่านแล้วไม่สอนพูดไปแล้วว่าผ่าน
ผ่านแล้วเหรอ
แล้วจี้ก็ผ่านปะ
แน่ใจ
ไม่ทันแล้ว เสียง 2-1
เฮ้ย สำหรับใครนะคะที่อยากเล่นเกม Pokemon GO นะคะอันนี้ก็เป็นโหมดแบบ Battle กันสามารถเล่นกับเพื่อนๆได้สนุกสนานมากๆนะคะอย่าลืมไปโหลดเกม Pokemon GO เล่นกันนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย